สวัสดีครับ ผู้ใดยังจำความฝันเกี่ยวกับว่าน้ำท่วมบ้านนะครับ ทางขาด และก็ฝัน2คืนซ้อน เลขของคนซื้อครับ256ถือว่าได้โต๊ดครับ อันนี้คือความฝันของทิตใหม่นะครับ ผมเคยเล่าความฝันก่อนหน้านั้น ถ้าหากว่าหลายๆคนยังจำได้นะครับ คือเราถือเลข252โอ้252หรือว่างวดนี้สิมา252บ่เราถือเลข256ครับ ถึงไม่ได้ตรงแต่ก็ยังได้โต๊ดมันเป็นความฝันของเราครับ ฝันว่าน้ำท่วมบ้าน บ้านเลขที่คือ252โอ้256ความจำอย่างคือมา252ทิตใหม่ครับเป็นฝัน2คืนซ้อน ฝันคืนนี้แล้วก็อีกคืนต่อมาเพิ่นฝันว่าน้ำท่วมบ้าน แล้วก็ฝันอีกครั้งแรกก็คือฝันว่าบ้านพัง ฝันที่2คือน้ำท่วมบ้าน บ้านเลขที่ของทิตใหม่ก็คือ256นี่แหละที่ไปที่มาของ256ครับ หลังจากที่เลขออกแล้ว เพิ่นก็ทักมาหาผม เพิ่นบอกว่าเพิ่นถือเลข แล้วก็เพิ่นมาเล่าความฝันให้ผมฟังอีก ลักษณะของความฝันครับ เพิ่นบอกว่า มันมีอีหยังเกี่ยวกับพัวพันกับบ้านหลังนี้บ่คือฝันเห็นดูแท้ ถ้าฝันครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นฝันครั้งที่3นะครับ ฝัน3ครั้งติด ที่ว่าเห็นบ้านหลังนี้ บ้านเลขที่ก็คือ256หรือว่ามันจะมาเลข256ตัวเก่าบ่652ออกแล้ว หรืองวดนี้จะมา256อันนี้คือความฝันของทินใหม่นะครับ บ้านเลขที่ ลักษณะของความฝันเดี๋ยวสิขออนุญาตเล่าความฝันให้ฟัง เพิ่นฝันหลังจากที่ว่าเลขออกเนาะก็คือประมาณสักวัน2วันเพิ่นฝันเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ เพิ่นฝันว่ามีคนครับมาจัดงานอยู่บ้าน แต่ไม่รู้ว่าเป็นงานประเภทใด แต่คิดว่าน่าจะเป็นงานสังสรรค์ งานแบบมงคลใช่นะไม่มีชุดดำไม่เกี่ยวกับความเศร้า เพราะว่าในความฝันของเรามีแต่ชุดสีขาว ชุดสีแดง เต็มบ้านเลย แต่ว่าความรู้สึกของทินใหม่ในความฝันว่าเพิ่นรู้สึกวังเวงรู้สึกว่าไม่มีความสุข ประมาณว่า คนอื่นมีความสุขแต่ว่าเจ้าของเศร้าอยู่ผู้เดียวสิครับ อันนี้คือความรู้สึกในความฝันเลยเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นมีความทุกข์ที่เห็นคนอื่นมีความสุข เพราะว่าประมาณว่าเขาจัดงานมีความสุขและครื้นเครงแต่ว่าตัวเองนี่คือทำไมมีความทุกข์สินะทิตใหม่เพิ่นฝัน ยิ่งเห็นคนอื่นมีความสุข แต่ว่าตัวเองกลับมีทุกข์อยู่คนเดียวใช่นะแล้วก็ฝันครับ ผมก็เลยถามว่านอกเหนือจากความฝันแบบนี้แล้ว มีอหยังต่อในความฝันบ่เพิ่นว่าก็บ่มีหยังพาเขากับพากันมีความสุขเปิดเครื่องเสียงเปิดหยังพากันเต้นอยู่ในบ้าน256นั่นล่ะอยู่ในบ้านที่ว่าเพิ่นฝันเห็นนั่นแหละครับ256เหมือนเดิมนั่นล่ะแต่ความรู้สึกเพิ่นว่ารู้สึกว่ามันวังเวงมันทำไมมันรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุขเพิ่นว่าทิตใหม่ อันนี้คือเพิ่นฝันนะครับฝันประมาณนี้ไหมฝันประมาณนี้ครับ นี่คือฝันสั้นๆฝันสั้นครับงวดนี้แต่ละคนมันฝันบ่ยาวเลย แต่มันเกี่ยวกันกับ256อยู่แล้ว หรือว่างวดนี้สิมาเลขตัวเก่าอีกบ่เพิ่นว่า256อันนี้คือเป็นความฝันครั้งที่3นะครับ ฝัน3ครั้งติดเห็นบ้านหลังเดิมทั้ง3ครั้งและก็ออกไปแล้วครับคือ256แต่ว่าเลขจริงๆมันออก652เนาะตรงๆเพิ่นก็เลยว่า งวดนี้ ตัวหลักๆก็คือ256ตัวเดิมครับแล้วก็เพิ่นตีเลขครับตีเลขอันนี้คือความชอบ ของทิตใหม่ด้วยครับเดิมทิตใหม่เนี่ยเพิ่นตีเลขแค่2หางนะครับ เพิ่นตีเลข61กับ64 61กับ64ครับตีแค่2หางผมเลยถามว่าเลขทิตใหม่เนี่ยคือเอาเลขมาจากไส ตีมาจากไส2ตัวนี่ เพิ่นก็บอกว่าเป็นความรู้สึกชอบส่วนตัวมันนะ อันนี้คือข่อยมักส่วนตัว61กับ64แต่ความฝันของทิตใหม่ด้วยครับส่วนใหญ่จะออกเลข3ตัว กะลองเบิ่งว่าหลายๆคนลองสังเกตเบิ่งว่าถ้าหากว่าความฝันของแต่ละคนหากว่ามันเข้าเลข3ตัวเนาะครับ ส่วนใหญ่คือของเรามันเข้า3ตัวลองเอาเลข ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับจับเป็นเลขหลักร้อยดู เผื่อมันจะมา3ตัวอย่างเช่น61อาจจะเป็น061 361 561 861ใช่ไหม461แล้วแต่64ก็อาจจะเป็น164 264 364 464 964 564กับประมาณนี้ครับก็ลองเบิ่งแล้วแต่พิจารณาแต่เพิ่นบอกมาแค่2หางก็คือ61กับ64ส่วนหลักร้อยกันแล้วแต่ว่าผู้ใดสิไปจับใส่ กับประมาณนี้ผมถามเราได้ว่า แล้วหากว่าทิตใหม่เป็นคนจับใส่ให้เนี่ยทิตใหม่จะจับเลขตัวใดใส่ ฟังนะครับทิตใหม่เพิ่นบอกว่า เพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจับเลขตัวใดให้ถ้าหากว่าเพิ่นจับหลายตัวหลายคนก็มองว่ามันเป็นเลขหลายตัวแต่ว่าถ้าหากว่าความชอบ ส่วนตัวของทิตใหม่ เพิ่นก็มักเลข761 061 461 261 361ครับ อันนี้คือความชอบของทิตใหม่เด้แต่ถ้าไอ้64 64นี่คือเพิ่นก็มัก064 964 864ครับอันนี้คือความชอบของทิตใหม่ แต่ว่าผมจะบ่เขียนให้นะครับผมจะบ่เขียนเลข3ตัวให้ได้เพราะว่าถ้าผมเขียนเซตปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นเลขหลายหางยาวไปเลย คือเอาเป็นแบบว่าความชอบของแต่ละคนว่า61เนี่ยเขาตั้งเป็นหลักเลยครับ61กับ64ตั้งเป็นหลักเลยว่าเขาจะจับเลขตัวใดใส่เป็นเลข3ตัว นะครับเนาะตั้งแต่1ถึง0 0ถึง9เลยสินะ แล้วแต่ชอบสมมติว่าเลขของทิตใหม่คือตัวนี้มันมาแต่หากว่ามันมีเลขของคนอื่นครับที่ว่า มีตัวใดเป็นเลขหลักร้อยเฮาค่อยเอาเลขตัวนั้นคือมาจับใส่ ผมคิดว่าแบบนี้น่าจะดีกว่าครับ คือเราบอกเลยว่าไม่ได้เจาะจง บ่ได้เจาะจงครับบ่ฮู้ว่าสิมาซื้อบ่ฮู้ว่าสิเอาตัวใดมาจับเป็นเลขหลักร้อยสินะแต่ความฝันของเราครับคือฝันครั้งนี้คือเป็นฝันครั้งที่3เห็นบ้านหลังเดิมหรือว่ามันจะมาตัวเดิมบ่ นะครับ มันเป็นไปได้ไหมกับบ่ฮู้ครับไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมแต่ถ้าถามว่า เจ้าจะซื้อตัวใดเนาะ แล้วก็บอกว่าเราจะซื้อไอ้ตามที่เพิ่นบอกมานะครับ อาจจะไม่ซื้อเยอะเท่าไหร่นะ อาจจะไม่ซื้อเยอะเท่าไหร่ ซื้ออย่างละเล็กน้อยเพื่อลุ้นนะครับ ถ้าหากว่าหลายๆคนมักเลขตัวใดตัวหนึ่งที่ว่ามันอยู่ในนี่ เบิ่งแล้วว่ามันตรงกันกับเลขที่ว่าเฮามักพอดี เฮาก็ลองจดไว้ครับ จดไว้ดูเพื่อเปรียบเทียบก็ได้ สมมุติว่าถ้ามันออกมาจริงๆ ก็ถือว่าความฝันของเราก็ถือว่าแม่นในระดับหนึ่งนะครับเนาะ ถึงจะไม่ได้เจาะจง แต่เรากำลังเจาะจงเลย เจาะจงคือ 61 กับ 64 คือเราวงกลมเลยคือ 61 กับ 64 ใช่ไหมนะครับ แต่ว่าแปลกก็ตรงที่ว่าบ้านเลขที่มันจะมาอีกอยู่บ่ คิดว่าความรู้สึกว่ามาบ่ ผมก็ตอบบ่ได้ครับว่ามันจะมาบ่ เพราะว่ามันออก 652 แล้ว มันจะมาออก 256 อีกบ่ มันเป็นไปได้ยากครับ แต่ถ้าถามมามักเนาะ ถามว่ามัก ผมมักบ่ ผมมักไอ้ 756 ซั่นนะครับเนาะ อันนี้มัน 256 มัก 756 มากกว่า เพราะว่าผมซื้อตามทุกงวดเลย ไอ้ 765 756 นี่ ก็เลยเน้นไปเลขเจ้าของมากกว่า นี่คือความฝันของทิตใหม่นะครับ ฝันต่องวดหลังจากที่เลขออก หลังจากที่ว่าถูกเลข 256 เพิ่นก็บ่ได้ถืกหลายนะครับเนาะ เพิ่นบ่ได้ถืกหลาย เพราะว่าเพิ่นฝันงวดพุ้นแล้วเพิ่นซื้อหลายแล้วมันไม่ออก เพิ่นก็เลยมาตามอีกรอบนึง มันออกครับ แต่ว่าซื้อไม่เยอะ เสียดายครับ งวดนี้เพิ่นก็จะซื้อเลขตัวที่ว่าเพิ่นว่าครับผม ก็ลองพิจารณาดูครับ ก็ต้องขอขอบคุณทิตใหม่ และก็ขอบคุณทุกๆคนครับ ที่ว่ามานั่งรับชมรับฟัง ซื้อเลขตัวใดก็ขอให้ถูกนะครับ ขอบคุณหลาย สวัสดีครับ